สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ชวนชมหนึ่งคัน ถ้าใครกำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะครับ เน้นว่าใช้งานนะครับ ลองมาชมคันนี้ว่าสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็น Honda Civic นะครับ ตาโตปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ ออโต้ หนึ่งจุดหก VTEC นะครับ สภาพพร้อมใช้งาน สวยไม่สวยพิจารณาดูได้เลยนะครับ รถอยู่อ้อมน้อย ทดลองขับดูได้เลยนะครับ ไปตรวจสอบเอกสาร พาเพื่อนพาช่างไปช่วยดูให้นะครับ จะได้มั่นใจเอารถไปใช้ได้อย่างสบายใจนะครับ ในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนี่ สภาพนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ลองชมดูก่อนเลยจะถูกใจหรือเปล่า ตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับ อะไหล่เยอะ เข้าไปศึกษาดูก่อนก็ได้ครับ ในส่วนของ Civic ขับ ตาโตขับอะไรประมาณนี้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ มีคนใช้งานอยู่เยอะเลย อันนี้ขายตามสภาพเลยนะครับ ยังใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ลองชมดูก่อนนะครับ สวยไหม ชอบไหม ถ้าชอบต้องรีบนะครับ ราคาที่คุณจะเอามันไปใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ รุ่นนี้คันนี้ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถเอาไปใช้งานในราคาที่ย่อมเยาประหยัด แล้วก็ต้องศึกษาด้วยนะครับว่าที่ไหนเขาจะพอจะซ่อมให้เราได้เผื่ออนาคตมันมีปัญหานะครับ อะไรที่ไหนถูกก็ลองศึกษาดูควบคู่กันไปนะครับ เรามาทางรถมือสองก็ต้องเน้นไปด้านของการซ่อมบำรุงเป็นหลักนะครับ ศึกษาไว้เตรียมไว้จะได้สบายใจนะครับ เวลาที่รถมีปัญหานี่นะครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับ อยู่พุทธมณฑลสายสี่แถวอ้อมน้อยนะครับ สวัสดีครับ